วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับนายหน้าศรีกรุงโบรกเกอร์กันค่ะ หากคุณมีบัตรนายหน้าอยู่ในมือ การเป็นนายหน้าของศรีกรุงโบรกเกอร์ก็ไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะนายหน้าศรีกรุงโบรกเกอร์นะคะเขาก็จะทำการตลาดแบบ face to face และ Digital Face to Face ซึ่งนายหน้าของเราเนี่ยสามารถที่จะขายผลิตภัณฑ์ได้หลากหลายผลิตภัณฑ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นประกันรถยนต์ ประกันอัคคีภัย ประกันขนส่ง หรือประกันสุขภาพ และก็ยังมีอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะนายหน้าจะต้องเป็นผู้ที่ประสานงานระหว่างลูกค้าเรื่องของเอกสาร และนำกลับมาแจ้งงานกับเจ้าหน้าที่ศรีกรุงค่ะ ช่องทางการแจ้งงานนะคะ สามารถแจ้งงานได้ที่ LINE @ศรีกรุงโบรกเกอร์ตลอด 24 ชั่วโมง และแจ้งงานผ่านเจ้าหน้าที่สาขาในเวลาทำการเท่านั้นนะคะ นอกจากงานขายแล้วนะคะนายหน้าของศรีกรุงยังสามารถที่จะขยายสายงานได้ค่ะ ซึ่งการขยายสายงานนี้นะคะ จะทำให้นายหน้าเนี่ยได้รับในส่วนของค่าแนะนำและค่าสายงานเพิ่มขึ้น ทั้งนี้ยังสามารถนำในส่วนของยอดขายส่วนตัวและยอดขายสายงานนำมานับรวมกันเพื่อปรับระดับและที่มากไปกว่านั้นค่ะ หากวันหนึ่งที่คุณไม่อยู่แล้ว คุณสามารถโอนสิทธิ์นี้ให้กับทายาทตามกฎหมายของคุณได้อีกด้วยนะคะ แต่ถ้าคุณไม่มีบัตรนายหน้านะคะ คุณก็ยังสามารถสมัครสมาชิกกับทางศรีกรุงโบรกเกอร์ เพื่อรับส่วนลดในการซื้อประกันภัยของตัวเอง คู่สมรส หรือบุคคลที่มีนามสกุลเดียวกันเท่านั้นนะคะ แต่ส่วนลดนี้จะไม่นับรวมเป็นรายได้จากการขายนะคะ วันนี้เราได้ทำความรู้จักกับการเป็นนายหน้าศรีกรุงโบรกเกอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครสนใจที่จะเข้ามาร่วมงานกับเรา สามารถติดต่อสอบถามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ